สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 16:59 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 เป็นวันที่ 1 ณ อาคารกิติยาคารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีโดยมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566
เป็นบัณฑิต ควรจะมีทั้งความรู้ และความคิด เป็นปัจจัยคู่กัน สำหรับใช้ ในการทำงาน ความคิดนั้นเป็นปัจจัยเบื้องต้น คือจะต้องเกิดความคิดขึ้นก่อน จึงจะนำความรู้มาใช้ให้ ถูกตรงและเป็นประโยชน์ได้ บัณฑิตจึงจำเป็นต้องฝึกฝนความคิด ให้เป็นไปในทางที่ดีที่เจริญอยู่เสมอ พร้อมทั้งเสริมสร้างความรู้ ให้ยิ่งกว้างขวางและงอกงาม แต่ละคนจะได้สามารถประกอบอาชีพการงานสร้างสรรค์ความสำเร็จให้แก่ตนเองและส่วนรวมได้ สมกับที่เป็นบัณฑิต
<laughs> จากนั้นพระราชทานปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปะการออกแบบพัตราภรณ์แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาซึ่งสภามหาวิทยาลัยได้มีมติถวายด้วยทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้านศิลปาชีพในการอนุรักษ์และพัฒนามูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงดูแลพิพิธภัณฑ์ผ้าทรงงานในสถาบันสิริกิติ์ซึ่งทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการฝึกอบรมและพัฒนาช่างฝีมือประณีตชั้นสูงรวมทั้งทรงมีพระวิสัยทัศน์และพระอัจฉริยภาพในการฟื้นฟูภูมิปัญญาผ้าและหัตถศิลป์พื้นถิ่นไทยให้มีความร่วมสมัยเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ต่อจากนั้นพระราชทานปริญญาสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ประจำปีการศึกษา 2565 บัญชีดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์รัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาภาษาอังกฤษและสาขาวิชาวิทยาการเรียนรู้ประจำปีการศึกษา 2566 แก่ผู้ทรงคุณวุฒิรวม 5 คน พระราชทานปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิตปริญญาบัตรมหาบัณฑิตและประกาศนียบัตรบัณฑิตแก่ศาสตราจารย์สุรพลนิติไกรพจน์นายกสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพื่อเชิญไปมอบแก่ดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 แล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีคณะศิลปกรรมศาสตร์คณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์วิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์คณะศิลปศาสตร์คณะสาธารณสุขศาสตร์คณะรัฐศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์วิทยาลัยสหวิทยาการวิทยาลัยพัฒนศาสตร์ป่วยอึ้งภากรและวิทยาลัยนวัตกรรมรวม 3,393 คน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มุ่งมั่นสร้างผู้นำที่พร้อมขับเคลื่อนอนาคตผ่านการเรียนการสอนและกิจกรรมนักศึกษาที่หลากหลายในปี 2567 ได้เปิดศูนย์สหกิจศึกษาและพัฒนาอาชีพมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือ TU-SEEK ณ อาคารศูนย์การเรียนรู้กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ศูนย์รังสิตโดยมีเป้าหมายในการพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาและนิสิตเก่า ขออภัยครับของนักศึกษาและศิษย์เก่าเตรียมพร้อมสู่ตลาดแรงงานเน้นเสริมทักษะทั้ง Hard Skill และ Soft Skill ให้สอดคล้องกับความต้องการของภาคธุรกิจและการทำงานในอนาคตช่วยให้นักศึกษามีโอกาสค้นหาสายงานอาชีพที่ชื่นชอบและต้องการอย่างแท้จริงในปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกระดับปริญญาโทและระดับปริญญาตรีและระดับประกาศนียบัตรรวม 19,701 คน